สวัสดีครับ วันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปเทคนิคในการใช้มือถือแต่ จะมาแนะนำ แอปที่สามารถ แอปฟรีที่สามารถใช้งานได้สำหรับเด็กนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่ต้องการ ใช้มือถือ ให้เป็นประโยชน์คือ เราสามารถโหลด แอป Hyper Science หรือว่าไอ เครื่องคิดเลข ที่คิดคำนวณสูตรทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าคำนวณสูตรยากๆ เป็นแอปฟรี วันนี้ มาแนะนำแอปฟรี ก็คือแอป Hyper Scientific Calculator เป็นแอปฟรี ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Hyper Calculator จากนั้นให้ทำการติดตั้ง แล้วกดคำว่า Got it แอปตัวนี้คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการ คำนวณหรือว่าใช้สูตรเยอะๆ เป็นแอปฟรี เป็นแอปที่มีอยู่ใน Google Play Store มีสูตรมากมาย Sin Cos Tan แล้วก็ ถอด Square Root ประมาณนี้ หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ